สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BarBarBar เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ แปด แล้วนะครับสำหรับ cocktail ตัวที่ แปด วันนี้จะมาทำ Blue Hawaii ครับผม เป็น cocktail ที่ฮิตไม่แพ้ตัวอื่นเหมือนกันครับ ก็สีจะออกสีฟ้าน้ำทะเลตามชื่อเลยนะครับผม เหมาะสำหรับสาวๆนะครับ ตัวนี้เพราะครั้งที่แล้วได้ทำ cocktail สำหรับหนุ่มๆไปแล้วนะครับ อย่าง Old Fashion โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าทำยังไง อ่า ส่วนผสมของ Blue Hawaii นะครับ ก็จะมีรัมขาวใส่ไปหนึ่งออนนะครับผมสำหรับรัมขาว จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Blue Curacao นะครับ ตัวนี้ใส่ครึ่งออนนะครับผม เสร็จแล้วตัวที่สามใช้เป็น Malibu นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มี Malibu ก็ใช้เป็นกะทิแทนก็ได้ Malibu ผมจะใส่เอ่อออนหนึ่งนะครับผม ต่อไปก็ใส่เป็น sour mix นะครับ sour mix นี้ใส่แค่ครึ่งออนครับผม แล้วก็สุดท้ายน้ำสับปะรด น้ำสับปะรดเราจะใส่สองออนนะครับ อ่า ส่วนผสมก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำแข็งแล้วก็เช็คเลยนะครับผม อ้าว น้ำแข็งหมด ทำไงเนี่ย
น้ำแข็งมาส่งครับผม
อ้าว เชิญครับ
ครับ
อ้าวไหนบอกไปอีเวนต์ไง
อ๋อก็นี่ครับอีเวนต์ส่งน้ำแข็งเนี่ยพี่
จริงเหรอ
ใช่
ส่งน้ำแข็งแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่เดี๋ยวพี่ผมรีบเลยเดี๋ยวไปส่งที่อื่นต่อ
โอเค เออโชคดี อ่ะ น้ำแข็งมาแล้วครับ เอาใส่น้ำแข็ง อ่ะ เสร็จแล้วก็เช็คนะครับผม เรียบร้อย ใช้แก้ว อ่า ลองดิ้งนะครับ แล้วก็เทลงไปในแก้วเลยนะครับ ก็จะได้ cocktail สีฟ้าน้ำทะเลเลย ค่อยๆเทเบาๆนะครับผม อ่า เสร็จแล้วเราก็ garnish ด้วย เลมอนไปชิ้นหนึ่ง แล้วก็ เชอร์รี่ไปลูกหนึ่งครับ เพื่อความสวยงาม แค่นี้ก็ได้cocktail Blue Hawaii แล้วครับผม